สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้กาละมัง ชาแนล จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ เศรษฐีกวักทรัพย์ ด้วยความเชื่อของการปลูกต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ ตามตำราพรหมชาติ การปลูกต้นไม้ไว้ในบริเวณบ้าน ผู้ใดจะสร้างบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นมงคล ให้ปลูกต้นไม้ไว้จึงจะดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อท่านเริ่มปลูก ความเป็นสิริมงคลก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะจิตใจที่สงบไม่คิดฟุ้งซ่าน คือจิตใจที่มีแต่คุณงามความดี เมื่อท่านได้จดจ่อมีสมาธิอยู่กับต้นไม้ ท่านก็ได้บุญแล้ว เศรษฐีกวักทรัพย์ หรือเดหลีใบโพธิ์ เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุนานหลายปี จะมีลำต้นแยกออกเป็นสองส่วน ได้แก่ลำต้นส่วนใต้ดินที่เป็นหัวและไหล และลำต้นเหนือดิน แตกหน่อจากไหลขึ้นมา โดยลักษณะเด่นของเดหลีใบโพธิ์ หรือกวักทรัพย์ หรือเศรษฐีกวักทรัพย์ จะอยู่ที่ลักษณะของดอก โดยลักษณะของดอกเดหลีจะออกเป็นช่อ แทงออกจากยอดของลำต้น ปลายก้านดอกจะประกอบไปด้วย ใบประกอบที่มีสีขาวนวลหนึ่งใบ มีลักษณะเป็นรูปหัวใจสวยงาม โคนใบกว้างเว้าตรงกลาง ปลายใบแหลม ช่อดอกจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอก ประกอบไปด้วยดอกย่อย ที่ไม่มีก้านดอกขนาดเล็กจำนวนมาก มีลักษณะคล้ายกับไข่แมงดา โดยดอกย่อยแต่ละดอกจะมีสีเหลืองอ่อน เมื่อดอกบานแล้วจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆในตอนเช้า โดยดอกเดหลีใบโพธิ์จะออกดอกตลอดทั้งปี และออกมากในช่วงฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน เดหลีใบโพธิ์จะมีลักษณะดอก ลักษณะใบใหญ่กว่าเดหลีโดยทั่วไป ไม้ตระกูลเดหลีมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดหลีใบกล้วย เดหลีใบมัน เดหลีจักรพรรดิ เดหลีใบด่าง เดหลีใบเล็ก เดหลีแคระ แต่ที่เราจะทำความรู้จักในวันนี้ คือเดหลีใบโพธิ์ค่ะ การปลูกเดหลีใช้หน่อแยกเหง้าออกมาจากต้น เดหลีเป็นไม้ที่ชอบดินร่วนซุย มีความชื้นสูง ให้ผสมดินร่วนผสมกับกากมะพร้าวสับ ดูแลให้มีความชื้นอยู่สม่ำเสมอ ชอบแดดลำไร ควรใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ด้านความเชื่อ ความศรัทธา หากจะปลูกต้นเดหลีใบโพธิ์ให้เกิดโชคเกิดลาภ นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล แนะนำให้ท่านปลูกเริ่มแรกในวันอังคารช่วงบ่ายแก่ๆ โดยในการปลูกนั้นหากท่านจะถือเป็นโชคเป็นลาภ ขอให้ท่านได้รดน้ำ ทุกครั้งที่มีการรดน้ำ ขอให้ท่านท่องคาถาว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาโภโหนตุภวันตุเม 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 ขอให้บังเกิดโชคลาภแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยเทอญ และด้วยความเชื่อที่มีมาแต่โบราณค่ะ ต้นเดหลีใบโพธิ์เมื่อออกดอกยังให้โชคให้ลาภในเรื่องของตัวเลข ถือเป็นต้นไม้ในการเสี่ยงทายขอโชคลาภด้วยค่ะ เดหลีใบโพธิ์เมื่อออกดอก โดยเฉพาะดอกที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขอให้ท่านได้ขอโชคขอลาภด้วยการจุดธูปห้าดอก เสร็จแล้วใช้แป้งชนิดใดก็ได้ มาทาที่ใบประกอบ ซึ่งก็คือใบสีขาวที่ครอบดอกไว้นั่นเองค่ะ โดยอานิสงส์อันแรงกล้านี้ให้คุณกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์และคนชรา จากนั้นใช้นิ้วมือลูบไปเรื่อยๆ เพื่อมองหาตัวเลขที่จะเกิดขึ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลังจากนั้นขอให้ท่านตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะ จะภะกะสะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สัมปติชามิ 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 สาธุ ด้วยความเชื่อความศรัทธาค่ะ เราจะเห็นตัวเลขที่นำไปใช้เสี่ยงทายได้ โดยคุณจะให้กับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ค่ะ และผู้หญิงที่ชรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เดหลีใบโพธิ์ด้านความเชื่อค่ะ มีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูก มีอายุมั่นขวัญยืน ห่างไกลจากโรคร้าย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป นำมาซึ่งโชคลาภ กวักเงิน กวักทอง กวักทรัพย์ให้เข้ามาภายในบ้านค่ะ แต่ท่านจะเชื่อหรือไม่ เดหลีใบโพธิ์โดยส่วนใหญ่ปลูกง่าย แต่คนที่ปลูกมักไม่สมหวังกับการปลูก เราจึงพบเห็นเดหลีโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเดหลีใบเล็ก ซึ่งมีดอกขนาดเล็ก แต่สำหรับเดหลีใบโพธิ์ปลูกง่าย แต่เลี้ยงดูยาก หากจะเลี้ยงดูให้ออกดอก ก็ทำได้ยากเช่นเดียวกัน ดังนั้นการปลูกเดหลีใบโพธิ์หรือกวักทรัพย์ หรือเศรษฐีกวักทรัพย์ จึงเป็นเหมือนต้นไม้มงคลเสี่ยงทายสำหรับผู้ที่ปลูก ผู้ใดปลูกแล้วใบเขียวออกดอก ผู้นั้นย่อมบังเกิดโชคลาภ การดูแลต้นไม้ให้มีใบไม้ที่สวยออกดอก ก็เหมือนกับการดูแลบุคคลภายในบ้าน อย่าหลงลืมสิ่งใดไป หากเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นกุศล พลังความเชื่อความศรัทธา ย่อมทำให้เกิดปาฏิหาริย์ กราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ